กลางดึกคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา สมพงษ์พ่อค้าหนุ่มผู้มีแต่ความโลภเป็นที่ตั้งได้ตื่นขึ้นมา เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อท่วมกาย เขาฝันเห็นพระภิกษุชราผู้หนึ่งสวมจีวรเก่าๆ แต่กลับเปล่งแสงรัศมีเรืองรอง พระองค์นั้นกล่าวกับเขาเพียงประโยคเดียวว่า ถึงเวลาชำระกรรมของเจ้าแล้ว สมพงษ์สะดุ้งตื่นใจเต้นรัว เขาไม่เคยเชื่อเรื่องบุญกรรมมาก่อน แต่เพราะความฝันนี้ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตา เขาจึงเริ่มค้นหาบุคคลในความฝัน จนได้รู้ว่าพระภิกษุในฝันนั้น คือสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แม้ไม่อยากยอมรับ แต่เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นกับสมพงษ์นับตั้งแต่วันนั้น ธุรกิจการค้าของเขาเริ่มซบเซา เงินทองที่เคยมีกลับหายไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้สมพงษ์นั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะมีอุปสรรคไปหมด จนวันหนึ่งเขาได้ตัดสินใจไปกราบพระรูปเหมือนสมเด็จโตที่วัดระฆัง เขาเข้าไปกราบรูปเหมือนสมเด็จโตด้วยใจที่หนักอึ้ง ขณะนั้นเอง มีพระภิกษุชรารูปหนึ่งเดินเข้ามาหาเขายิ้มอย่างเมตตา แล้วกล่าวว่า เจ้าหนุ่ม เจ้าคิดว่าเพราะเหตุใดชีวิตเจ้าจึงเป็นเช่นนี้ สมพงษ์นิ่งเงียบก่อนจะตอบอย่างไม่เต็มใจนัก ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ แต่อาจจะเป็นกรรมกระมัง ข้าพเจ้าเคยโกงคน เคยค้าขายกำไรเกินควร และไม่เคยทำบุญเลย พระภิกษุพยักหน้าพร้อมกล่าวว่า กรรมที่เจ้าก่อย่อมคืนสนองเป็นธรรมดา แต่ยังไม่สายเกินไป หากเจ้าสำนึกและแก้ไข สมพงษ์ฟังและรู้สึกสะท้อนใจ จึงตั้งปณิธานเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มทำบุญและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และตั้งใจค้าขายอย่างสุจริต วันแล้ววันเล่า ชีวิตของสมพงษ์ค่อยๆดีขึ้น เงินทองเริ่มกลับมา และที่สำคัญเขารู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง หลายปีต่อมาในคืนหนึ่ง สมพงษ์ได้ฝันเห็นสมเด็จโตอีกครั้ง ครั้งนี้สมเด็จท่านยิ้มให้และกล่าวว่า เจ้าผ่านการชำระกรรมแล้ว จงใช้ชีวิตด้วยความเมตตาเถิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมพงษ์ได้กลายเป็นพ่อค้าผู้ใจบุญ และถ่ายทอดเรื่องราวปาฏิหาริย์นี้ให้แก่คนรุ่นหลัง เพื่อเตือนใจว่ากรรมมีจริง และการสำนึกผิดเปลี่ยนแปลงการกระทำของตนเองนำไปสู่ทางที่ดี ก็จะสามารถเปลี่ยนกรรมได้อย่างแท้จริง